มันนี่มันมีสิบปีแล้วก็บ้า ได้กระทำย่ำนั่นมัน
หนูมานั่งรอตรงนี้ค่ะหนูมานั่งรอป๊า
ญาณ
ไปถวายค่ะ
ญาณวัฒน์มาแล้วญาณวัฒน์
เกิดวันเกิดป๊าหนูมานั่งรอ
วันเกิด สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ วันเกิดป้าแล้ววันนี้ พ่อพัด สาธุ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  สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ มีพลังบุญเลย สาธุสาธุวันนี้ครอบครัว ชัยพินิจนรชาติได้มาทำบุญในโอกาสที่ คุณโยมญาณวัฒน์ญาณ
ป๊า ป๊าเหยียบมาใกล้ๆ
ญาณ
ยานวัฒน์ค่ะ
ญาณวัฒน์ชัยพินิจนรชาติ ได้มาทำบุญเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบเท่าไหร่นะห้าสิบ สอง
เอ็ดหรือสอง
ห้าเท่าไหร่นะ
หรอ
ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดปีพอดีพอดีมีคุณโยมชรีพร ฉับจันทึกแล้วก็ ณภพัฒน์
นภัสค่ะ
ณภัทร
แล้วอันนี้ณประพัฒน์
ณภัทรชัยพินิจนรชาติและก็ณประพัฒน์
ณประพัฒน์ค่ะ
ณประพัฒน์ชัยพินิจนรชาติได้มาทำบุญเป็นครอบครัวเลยในโอกาสที่คุณพ่อครบรอบห้าสิบเอ็ดปีก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมญาณ พัฒน์ ขอ
ยานวัฒน์ค่ะ
ญาณวัฒน์ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภาละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุคำคูณคำคูณนะ ต่อไปก็ขอโอกาสอีกคุณโยม สุภัตรา
พัตรา มาลา
มาลาวันแล้วก็คุณโยมกีราภามาลาวันทั้งสองท่านก็พี่คุณน้องมาทำบุญวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสองขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง คิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา ติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขีทีกา ภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจังบุตทัง อิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา
ยุวัน
โนสุขังภาลังสาธุสาธุคุณโยมสุภัตตากับโยมจิรภาคุณโยมเอา